เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม อยู่ไร่มันสำปะหลังเหมือนเดิม ตื่นมาแต่ตี 5นะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมง 25 นาทีไปแล้ว โอ้ ทำงานได้หลายชั่วโมงอยู่ตัวนี้ เสร็จแล้วปิดแล้ว ได้หญ้าแปลงนี้ปิดแล้ว ต่อไปก็เจอกันที่แปลงหญ้าตลอด แปลงมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ย ได้หญ้าไว้ จะขึ้นมารอบนี้ก็ยอมแล้ว <laughs> บายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ คนหนึ่งก็จะเป็นลมแล้วครับ อาการออกแล้ว ตื่นแต่ตี 5 5 6 5 6 7 8 9 10 โอ้ ทำงานในหลายชั่วโมงตัวจนพอแล้วเฮ้ย ไปโอเคครับเข้าบ้าน จัดเตรียมอาหารให้เชอรี่แต่ตี 5ไปแล้ว จัดเสร็จก็ออกมาเลย ไปเพิ่มเติมอีกนะครับผม ไป มาถึงก็ให้กินน้ำเสร็จ จัดอาหารไว้ให้นะครับ จัดอาหารลงไว้ให้ เมื่อควานก็จะเข้าบ้านข้าวเช้าก่อน 11 โมงแล้ว เดี๋ยวก็บ่ายก็ไปสวนแปลงหญ้านั่นแหละ หมดแล้ว กล้วยก็หมดหญ้าก็หมดเนเปียก็หมด เช้าก็ชุดหนึ่ง แต่เช้านั่นก่อนออกไปให้ไว้ชุดหนึ่ง กลับมาอีกชุดหนึ่ง ไปครับไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
วันนี้ สัตวแพทย์ สตึกมาดูเชอรี่นะคะ <laughs> ปุ๊ก <laughs> ปุ๊กสงสัย <laughs> สงสัยใครมาเนาะ นะคะ
เอา เอา
มันเหมือนมีน้ำซึมตลอดนะ เนี่ยตู้ล้วน มีน้ำเนาะ
มีน้ำมันก็บง
มันแตก มันมีน้ำตลอดนะ มันแตกอะ เข้าเปื่อยขึ้น
นี่
ล็อกไว้ดิ ล็อกไว้ที่นี่เลย ภายในสิ้นเดือนนี้เหรอ หรือว่าไง
ก็
เอาวันนี้เลย
ต้องล็อก ต้องล็อกขา
เอา นิ่ง เอา
วาดดาวไว้ทำไม
เอา นิ่ง
เอาคอกไปนี่บ่ได้
ฮะ
เอามันไปนี่บ่
แม่น
มันก็สินอนลงของมัน
แม่น นอนลงกันได้บ่นอนเขา ดินสูงๆ ถ้ามันมียากินนำคือจะดี คุณพ่อ อันนี้หมอจะบอก คันเกิดว่าบ่ได้เอาไปโรงพยาบาลเนาะ อ่ะ เซาอัดวิดีโอก่อน ไลฟ์สดบ่
เอามูลมาลง อุดทางน้ำนี่ โอ้ พังหมดเลย อะไรมาอุด จังไม่อยากจะอยู่ พังหมดแล้ว
เรือเสียบบ่
เชือกไง
เชือก เชือกหาไหม
เอามาอยู่
มาอยู่ จังหวัดไหน
หก เจ็ด แปด เข่ง เอาลง เทไว้กั้นน้ำไว้เลยครับ น้ำออกมาตรงนี้ดีจัง พังหมดแล้ว พังหลายจุดเลย นู่น เกี่ยวหญ้ายังไงเนาะ ร้อนแท้เนาะ บาดนี้เนาะ ดิ มันจะรอดไหมต้นมะละกอนี่ <laughs> ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวละกลาง เรียบร้อยแล้วครับผม ไล่ไปนู่นนะครับ ถึงนู่นน่าจะเบรกก่อน <laughs> ให้ยาวก่อน ไปหาทางอื่นก่อนนะครับผม มัดหลังเบาะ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  แล้วไปตรงกลาง เออแล้วเอาน้ำมันน้ำมันน้ำมัน น้ำมันทูที่น้ำ อู้ เปียกโชกเหงื่อ ไปกลับบ้านกันครับ เอาเนเปียเพิ่มเติมอีก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ